ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการสร้างกราฟพาเรโตกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปดู ตารางเปรียบเทียบข้อมูลกันก่อนนะคะ อันนี้คือตารางเปรียบเทียบ ข้อมูล ของเสียนะคะของผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีปริมาณของเสียที่แตกต่างกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาหาผลรวมของมันก่อน ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ผลรวมของมันก็หาได้จาก คือเอามันมาบวกกันเองค่ะ จากนั้นก็ทำการหาปริมาณของเสียนะคะ การหาปริมาณของเสียก็คือหาได้จาก การนำตัวเลขมาบวกกันเอง ก็เลขตัวแรกเนี่ยเรากำหนดให้เป็น 7,772 ก่อนเลย จากนั้นก็นำมาบวกกับ 2,016 ค่าที่ได้ออกมาคือ 4,788 นะคะ จากนั้นก็นำ 4,788 บวกกับ 1,512 ค่ะ ก็จะออกมาได้ 6,300 ก็ทำการบวกค่าอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ พอถึงค่าสุดท้ายตรงนี้ค่ะ มันก็จะได้ 11,676 เท่ากับ ผลรวมของปริมาณของเสียนะคะ ถือว่า ค่าที่ออกมานั้นถูกต้องนะคะ จากนั้นเราก็ มา ทำการหาร้อยละ หาร้อยละหาได้จากไหนนะคะ คือ หาได้จากสูตรนี้ค่ะ คือปริมาณของเสีย คูณด้วย 100 หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะคะ เรามาดู สักหนึ่งตัวอย่างก็คือ 2,000 เรามาทำการเขียนให้ดูสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะเราเขียนไว้แล้วนะคะ คือ 2,772 คูณด้วย 100 หารด้วย 11,676 นะคะ ค่าที่ได้ออกมาเนี่ย ก็จะได้ประมาณเรามาหาค่ากันเลย ที่จริงค่าของมันที่ได้ออกมาก็จะได้ประมาณ 23 จุด กว่านะคะ เราจะ ทำการหาค่าให้ดูก่อน ค่าของมันก็จะได้ประมาณ 23.74 นะคะ แต่เราปัดขึ้น พอเราปัดขึ้นเนี่ย มันก็จะได้เท่ากับ 24 ค่ะ แล้วก็นำ 24 มาใส่ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการหาแบบขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนสุดท้าย แล้วค่าผลรวมของมันที่ได้ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ 100% ค่ะ พอดี แต่ถ้าเกินหรือว่าขาดไปก็แสดงว่าเราหาค่าผิดนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการหาร้อยละสะสม ร้อยละสะสมหาได้จากไหนก็คือ การหาลักษณะเดียวกับปริมาณของเสียสะสมนั่นแหละค่ะ ก็คือค่าตัวแรกกำหนดให้เป็น 24 ก่อนเลย จากนั้นก็มาบวกกับตัวที่ 2 ได้ค่าเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะคะ เมื่อเราหาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตารางที่ได้ออกมาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะตารางออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำค่าในตารางไปทำการสร้างกราฟพาเรโตกันนะคะ เราไปดูขั้นตอนการสร้างกราฟได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมาทำการกำหนดเส้นแกน x และแกน y กันก่อน จากนั้นก็เขียนแกน y ให้เป็นปริมาณของเสีย และส่วนแกน x ให้เป็นชนิดของผลิตภัณฑ์ค่ะ จากนั้นก็ทำการกำหนดอันตภาคชั้นของมันนะคะ ค่าตรงนี้เราจะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ให้ดูแบบเหมาะสมมากที่สุด ในที่นี้เราเริ่มตั้งแต่ 3,000 เลย จนถึง 12,000 นะคะ เมื่อเราเขียนอันตภาคชั้นเสร็จแล้วเราก็มาเขียนชนิดของผลิตภัณฑ์บ้าง เมื่อได้ชนิดของผลิตภัณฑ์ออกมาเรียบร้อยเราก็จะทำการเขียนกราฟกันเลยนะคะ เรามาดูกราฟอันแรก ก่อนที่เราจะทำการเขียนกราฟได้นั้นนะคะ เราก็ต้องกลับไปดูก่อนนะคะว่าเราจะเอาค่าตรงไหนมาทำการพลอตกราฟนะคะ กราฟที่เราจะพลอตออกมานี่นะคะ คือเราเอาค่าตรงนี้นะคะ คือค่าของเสียนะคะทำการสร้างกราฟนั่นเองค่ะ คือค่าตรงนี้นะคะ ค่าแรกก็คือ 2,772 ค่ะ ก็เอาไปใส่ แล้วก็เขียนกราฟขึ้นไป 2,772 นะคะ ตัวต่อไปก็คือ 2,016 ส่วนตัวเลขตรงนี้นะคะ เราจะเขียนใส่ไปก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ตรงนี้เราเขียนเพื่อให้รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะคะ เราก็ทำการสร้างกราฟแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนถึงแถวสุดท้ายนะคะค่ะเมื่อเราสร้างกราฟตัวสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเขียนเปอร์เซ็นต์ของมันนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ย เราจะเขียนในส่วนที่เป็นร้อยละสะสมนะคะ ช่องไหนเราก็กลับมาดูที่ตารางของเรา เราจะเอาส่วนนี้นะคะไปเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ดูช่องแรกของเราก็คือ 24 นะคะ เราก็ก่อนที่เราจะเขียนเปอร์เซ็นต์ได้เราก็ตีเส้นส่วนบนก่อนนะคะ จากนั้นก็กำหนดจุด แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ให้มัน จากนั้นเราถึงจะใส่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์สะสมลงไปนะคะ ค่าแรกก็คือ 24 ต่อไปก็ 41 อันสุดท้ายก็จะเท่ากับ 100% เต็มแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะได้กราฟพาเรโตนะคะ ออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ